โวก้า
ทุกอย่างมันพังทลายไปหมดแล้ว ทั้งความรักและการงานของฉัน ในตอนนี้ฉันอยู่ที่สนามบิน รู้สึกอยากร้องไห้แต่ก็ไม่มีน้ำตา ในขณะที่ฉันกำลังจะกลับบ้าน จู่ๆก็เกิดความวุ่นวายขึ้นในห้องรับรองผู้โดยสาร ฝูงชนที่กำลังแตกตื่นเบียดเสียดจนเซแทบล้ม ทันใดนั้นกลับมีมือที่อบอุ่นยื่นมาประคองฉันไว้ พร้อมกับเสียงทุ้มนุ่ม กระซิบข้างหูฉันเบาๆ
จะเอาลายเซ็นหรือเปล่า
ลายเซ็น ฉันยังไม่ทันตั้งตัว ก็เงยหน้าขึ้นถามตามสัญชาตญาณ
ให้เซ็นตรงไหนดีครับ
แต่ยังไม่ทันที่ฉันจะได้คิดอะไรต่อ ก็รู้สึกตกใจกับชายหนุ่มตรงหน้ามาก เพราะผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉันคือเสินเว่ยฉี นักแสดงหนุ่มสุดฮอตเจ้าของรางวัลนักแสดงนำชายคนล่าสุด นี่เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันผลักเขาออกและรีบเดินออกไปจากตรงนั้น ไม่นานนักก็มีเทรนด์แฮชแท็กใหม่ในเวยป๋อขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง สอง และอันดับสามตามลำดับ ในที่สุดฉันก็ดังสักที ถ้าหากว่าการเป็นข่าวฉาวเรียกว่าดังแล้วก็คงจบเห่ไม่เป็นท่าแล้วล่ะ ผู้จัดการหลี่ส่งข้อความถึงฉัน
เธอกล้าได้ยังไง ทำไมถึงไปอยู่กับเสินเว่ยฉีได้ สมองเธอไปอยู่ไหนแล้ว
ฉันได้แต่อ่านข้อความเหล่านั้นด้วยความรู้สึกรำคาญใจ นี่ฉันไม่ได้ผิดอะไรเลย ทำไมชาวเน็ตถึงรุมต่อว่าฉันได้ขนาดนี้ นี่มันบ้ามากนะ ฉันแค่เดินชนเขา แล้วเขาก็คว้าตัวฉันไว้ แต่มันก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นเอง แล้วฉันผิดอะไร
แอปพลิเคชัน VOCA Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ